วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประจำปี 2566 ซึ่งมีประวัติการก่อตั้งมายาวนานมากกว่าศตวรรษ และนับตั้งแต่กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศ ได้ร่วมกันจัดทำยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่บริการได้แก่ กรุงเทพมหานคร เขตฝั่งธนบุรี จังหวัดสมุทรสาคร และอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี รวมทั้งสิ้น 511 โครงการ ในพื้นที่ 834 หมู่บ้าน ชุมชน และอีก 493 โรงเรียน นอกจากนี้องคมนตรียังได้รับฟังการบรรยายสรุปจากคณบดีคณะต่างๆ เกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในคณะ เพื่อรวมยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัย และรับฟังการนำเสนอผลงานของนักศึกษาที่ได้ใช้กระบวนการวิศวกรสังคม เพื่อพัฒนา Soft Skills ของตนเอง จากการลงพื้นที่ของชุมชน พร้อมทั้งได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในการจัดกิจกรรมนักศึกษาให้สอดคล้องกับโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับศักยภาพนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในตอนบ่าย องคมนตรีและคณะเดินทางลงพื้นที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เขตตลิ่งชัน เพื่อตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่น ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาได้ดำเนินการอาทิ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน จนได้รับมาตรฐานชาพลัสสำหรับสถานประกอบการปลอดภัยตามวิถี New Normal การเสริมหนุนเศรษฐกิจ BCG จากมะพร้าวน้ำหอม ที่เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสาคร การบูรณาการศาสตร์ดนตรีเรียนร้องเล่นเข้าจังหวะ เพื่อเสริมสร้างสุขภาวะผู้สูงวัย การจัดการขยะชุมชนเพื่อสังคมคาร์บอนต่ำ ลดโลกร้อน และการยกระดับการเรียนรู้ในโรงเรียน ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ